พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทั่วฟ้าเมืองไทย เวทีนี้คือเวทีไทยไม่ทน ก็แปลความว่าต้องรวมพลคนที่ไทยไม่ทนคนไทยทั้งประเทศ มาร่วมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ออกจากนายกรัฐมนตรี ให้เร็วที่สุดเท่าที่ จะทำได้ เวลานี้ มีพี่น้องคนไทยทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพอิสระรับจ้าง ประกอบธุรกิจทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกไปให้เร็วที่สุด วันนี้พวกเรา ได้เดินทางไปที่ กองทัพบก เพื่อไปยื่นหนังสือขับไล่ ขอร้อง ให้ผู้บัญชาการทหารบกลาออกจากการเป็นสวเสียสว250คน ไร้ประโยชน์ ที่จะคงอยู่ต่อไปรับเงินเดือนฟรีๆไม่ได้แล้วล่ะครับ ทำงานไม่คุ้มค่ามาเป็นนั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์ ใช้ไม่ได้ ที่มาของสวก็ไม่ชอบ ใช้งบประมาณ 1,300 ล้าน ชี้แจงไม่ได้ ทั้งที่250 สวเนี่ยนะ ตั้งโดยพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร แต่ใช้งบ 1,300 ล้านมึงเอาไปทำอะไรวะ เอาไปทำอะไร ชี้แจงมาหน่อยไอ้ตื้อบ้วยไก่ ชี้แจงมา ประยุทธ์ก็ต้องชี้แจงว่า 1,300 ล้าน ที่ไปเลือกสรรคัดสรร แต่สุดท้ายไม่ได้คัดและก็ไม่ได้สรร แต่งตั้งเอาเองหมด จิ้มเอาอะครับ อยากได้น้องชาย ก็จิ้มน้องชายเอา อยากได้ใครเป็นพรรคเป็นพวก เป็นร่วมรุ่น เฒ่ากะแก่กะโหลกกะลาที่ไหนก็ไม่รู้ตกงาน เกษียณ พวกสมองฝ่อยาหมดอายุ ทั้งหลาย ที่มาจากสนช.และมาจากสาขาอาชีพเป็นพรรคเป็นพวกฝากกันมาเป็นตามลำดับ แล้วมา ตั้งเป็นสว250มีหน้าที่อย่างเดียวคือยกมือสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนอกนั้น ทำหาเหวอะไรไม่เป็นสักอย่าง เสียเวลาเลี้ยงเปลืองข้าวสุก เลี้ยงเปลืองข้าวสาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นสวโดยตำแหน่ง เช่นผบ.ทบ.ผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทร.ผู้บัญชาการทหารเรือผบ.ทอ.ผู้บัญชาการทหารอากาศผบ.ตร.ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจทหารสูงสุด5ตำแหน่ง พวกนี้มาโดยตำแหน่งแต่ไม่ได้หมายความว่าลาออกไม่ได้ กลับไปทำหน้าที่ของท่านเถอะครับ ท่านมีหน้าที่เป็นผบ.ต่างๆเหล่าทัพตำรวจ กลับไปเสีย อย่าทำตัวให้หน้าขยะแขยงหน้าเกลียดเดียดฉัน ของพี่น้องคนไทยอีกเลย อย่ามากินตำแหน่งเงินเดือนหลายๆตำแหน่ง เสียเวลาครับ เดี๋ยวก็ต้องประชุมสวเดี๋ยวประชุมสวเดี๋ยวประชุมทวอย่าทำตัวเป็นคู่ขาดประชุม เหมือนกับน้อง ชายของพลเอกประยุทธ์ ที่กำลังดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมขณะนั้น ขาดทั้งปี แต่กินเงินเดือนไอ้ทุเรศ วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่มีความชอบธรรมใดๆอีกแล้วที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเชื่อผมเถอะ ลาออกเถอะ เมื่อ อยู่ได้โดยการค้ำยันของสว250และพรรคร่วมรัฐบาล ฝากไปยังอนุทิน ชาญวีรกุล เมื่อวานนี้คณะไทยไม่ทน ได้เดินทางไปยื่นหนังสือที่พรรครวมใจตาย เพื่อให้ถอนตัวเสีย ถอนตัวเสีย แล้วจะได้หมด ความคอรหาว่าไอ้นี่อยู่เพื่อผลประโยชน์ ไม่ได้อยู่ เพื่อผดุงความยุติธรรมหรือผดุงความประชาธิปไตยหรือเพื่อพี่น้องประชาชน คุณอนุทินคุณกำลังหมดค่าหมดราคาแล้วคุณรู้ตัวเปล่า เมื่อ 2-3 วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการประชุมสบคในฐานะประธานสบค สบคย่อมาจากอะไร ศูนย์บริหารควายไงครับ ไม่ใช่ศูนย์บริหารโควิดขาเหวแล้วหรอกครับ ทำงานไม่เกิดมรรคไม่เกิดผลไม่มีประสิทธิภาพเอาคนปัญญาอ่อนไปรวมอยู่ที่นั่น มีอย่างที่ไหนวะ โรคไวรัสเนี่ยเป็นโรคแพ้เชื้อ แทนที่จะ เอาอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อ ไปนั่ง เอาหมอเกี่ยวกับความไวรัสวิทยา นี่เอาหมอทำคลอดไปนั่งเป็นกรรมการมึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ประยุทธ์ เอาหมอทำคลอด ไปนั่งบริหารสบค ไอ้เวรเอ้ย แล้วตั้งพลเอกณัฐพล เพื่อนรุ่นเดียวกันแก่กะโหลกกะลาไปเป็นผอ.แล้วคุณอนุทินคุณไร้ราคาที่สุดเลยประยุทธ์มันไม่ให้ราคาคุณคุณรู้ตัวหรือเปล่า ประยุทธ์ไม่ให้ราคาคุณเลย เขา สั่งให้พลเอกณัฐพล ในฐานะผอ.สบค.ไปประชุมกับปลัดกระทรวงศึกษาปลัดกระทรวงสาธารณสุข และอธิบดีกรมควบคุมโรค บอกว่าต่อไปนี้ การสั่งซื้อ หรือการจัดส่งวัคซีนไปยังหน่วยงานต่างๆให้ ณัฐพลพลเอกณัฐพล ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ไปประชุมกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอธิบดีกรมปกครองส่วนท้องถิ่น กรมการปกครอง สั่งผ่านอนุพงศ์ แสดงว่าเขาประชุมกันว่าจะส่งไปจังหวัดนั้นเท่าไหร่จังหวัดนี้เท่าไหร่ ส่งวัคซีนไปจังหวัดนั้นเท่านั้นเท่านี้เท่านี้โดยไม่ได้ปรึกษาคุณเลยคุณอนุทินคุณรู้ตัวไหม เขาไม่ให้ราคาเขาข้ามหัวคุณไง นี่คุณแสดงคุณไม่มีหัวเลย หมายความว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านผมอยากจะได้ 500,000 โดส คุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเลยเพราะเขาไม่ให้คุณเข้าประชุม เขาสั่งให้พลเอกณัฐพลไปประชุมกับปลัด สาธารณสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคและประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นคนของอนุพงศ์อยู่แล้ว นี่คุณจะไม่รู้อะไร ตลกแล้วตลกแล้วที่สุดสรุปแล้วคุณทุกวันนี้เนี่ย คุณไม่มีศักดิ์ศรีเลยคุณอนุทินไอ้หนูเอ้ย เชื่อผมเถอะออกเถอะลาออกเถอะ นี่เขาข้ามหัวคุณ นี่คุณอยู่นี่แสดงว่าคุณนี่อยู่หน้าด้านอยู่นี่เพราะอะไรอะ เพราะ คุณต้องการเก็บเงินทอนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ต้องการเก็บเงินทอนใช่ไหมโดสละ50 บาทใช่ไหม หรือโดสละ2หรือโดสละ100ใช่ไหม กูรู้ทัน ชาวบ้านก็รู้ทัน นี่ที่หน้าด้านอยู่นี่ไม่มีค่าไม่มีราคา อะไรแล้ว และที่น่าเกลียดที่สุดนะ น่าเกลียดที่สุด อนุทินยังออกมาบอกว่า เดือนมิถุนากรกฎาได้ฉีดแน่นอนวัคซีน แต่ อย่ามากำหนดยี่ห้อนะ แสดงว่า กูคนไทยนี่นะ กูจะกินข้าวเนี่ยกูกำหนดไม่ได้ว่ากูจะกินแกงเผ็ดกูจะกินแกงไก่กูจะกินแกงเนื้อมึงให้กูกินแกงเดียวเหรอ คือซิโนแวคที่มึงกำลัง มีผลประโยชน์ร่วมใช่หรือเปล่า ฉะนั้น คุณไม่มีค่าไม่มีราคาคุณรีบถอนตัวเสียก่อน ก่อนที่จะเสียหายยับเยินมากกว่านี้ เขาเตือนแล้วนะ ในฐานะคนรักกัน จตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชกับคุณก็ไม่ใช่คนอื่นไกล เตือนด้วยความรัก เตือนด้วยความเอ็นดูหนูจะเชื่อแมวเถอะ อย่าให้แมวต้องขย่ำมากกว่านี้เลยลาออกจากการร่วมเสีย แล้วจะดีเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเสือกออกมาพูดอีกนะว่า ฟ้าทลายโจร ถ้ารักษา รวมกับ ฟาวิพาราเวีย ยาฝรั่งบวกกับฟ้าทลายโจร สามารถรักษาโควิดได้ นี่มันรู้ดีกว่าหมออีกแล้วนะ แล้วท่านั้นสั่งมาทำไม ไวคอ วัคซีนเนี่ย แล้วตอนนี้นะ ผมจะบอกอะไรคุณให้ คุณเตรียมตัวตายเลยพลเอกประยุทธ์ อนุทิน ราชกิจจานุเบกษา ประกาศเมื่อวันที่ 18ให้ราชวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ออกประกาศ ให้สามารถนำเข้า ยาวัคซีนนี่ผมสรุปเลยนะข้อที่2ย่อหน้าที่2ให้จัดหายาวัคซีนอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นใดทั้งหมด เองโดยไม่ต้องผ่านอย.ไม่ต้องผ่านองค์การเภสัชเป็นไงล่ะหงายท้องตึงไหมล่ะ หงายท้องตึงไหม นี่แหละครับ ไปฆ่าตัวตายได้เลยก่อนที่จะเขาจะจัดการให้มึงตาย นี่คือสิ่งที่ ทนไม่ได้ เขาทนไม่ได้ท่านทนไม่ได้ เพราะคุณทำกับประชาชนเกินไป คุณกำลังเข็นฆ่าประชาชนโดยการเอาชีวิตประชาชนมาเป็นเดิมพันในการสั่งวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพแล้วบังคับไปคนเขาฉีด แล้วโดยคนไทยก็ไม่มีทางเลือกครับ ให้ฉีดซีโนแวคกูก็ซีโนแวค จะเป็นจะตายจะร้ายจะดีฉีดแล้วจะรอดหรือไม่รอดไม่เกี่ยว แบบนี้ใช้ได้ที่ไหน หมอบุญเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายเขาบอกว่าเขามีปัญญาโรงพยาบาลเขามีไทม์ไลน์ว่าถ้าสั่งมกราเข้ามากุมภามีนาฉีดแล้วสามารถควบคุมไวรัสได้เป็นอย่างดีเพราะไวรัสจากคนต่อคนคนต่อคนมันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเมื่อเป็นดังนี้ หมอบุญบอกว่า โรงพยาบาลเอกชนสามารถสั่งวัคซีนดีๆมาฉีดลูกค้าเขา โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา วัคซีนของรัฐบาล แต่ด้วยเหตุว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะได้เงินทอน ไม่รู้ทอนไปที่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้หมาตัวไหนไออีตัวไหน ที่ต้องการเงินทอน โดยเอาวัคซีนที่ตัวเองได้รับเงินทอนเยอะๆมาฉีดกับประชาชนแบบนี้คุณเลวไหม พ่อแม่สั่งสอนคุณนั่งไหม ว่าแบบนี้เนี่ยทำกับประชาชนได้ยังไง ชีวิตประชาชนตาดำๆแทนจะได้ฉีดวัคซีนตั้งแต่มกรากุมภาเสีย ฉีดให้เสร็จ เมื่อฉีดเสร็จแล้ว คนก็สามารถประกอบธุรกิจทำมาหากินใช้ชีวิตปกติได้ แต่ถ้าว่า คุณมัวแต่เล่น เรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทอน จน วัคซีนเข้ามาอย่างเชื่องช้า และไม่เพียงพอ ต่อการฉีดให้กับประชาชนคนไทยในประเทศ จนธุรกิจ การประกอบสัมมาอาชีพของทุกคนพังชิบหายวอดวายหมด ไปดูนะครับ โรงแรมที่เกาะสมุยประกาศขาย โรงแรมที่หาดใหญ่ประกาศขายสงขลาประกาศขายทุกเกาะ ที่เป็นที่ท่องเที่ยวโดนประกาศขายเกลี้ยง และที่แสบที่สุดนะครับ ประยุทธ์คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณประกาศว่า ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมที่จะไปฉีดวัคซีน ให้ไปลงทะเบียนที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณกำลังทำอะไร ปกติพวกเราพยายามลงทางหมอพร้อมลงทะเบียน เพื่อขอคิวการฉีดวัคซีน ลงเท่าไหร่ก็ลงไม่ได้พวกที่ลงได้ถือว่าฟลุก แต่บางคนลงไม่ได้เลย และตอนนี้นายกมาประกาศแล้วไม่ต้องลงแล้ว โดยให้ศบคประกาศบอกไม่ต้องลงผ่านหมอพร้อม ต่อไปให้ไปลงที่เซเว่นชิบหายแล้วประเทศไทย ได้ประโยชน์ใครอีกล่ะทีนี้ ได้ประโยชน์ใครอีกอ่ะ นี่คิดอะไรเนี่ยเข้าทางนายทุนหมดเลย คิดอะไรเข้าทางเขาหมด ประชาชนเนี่ยจะอยู่กันยังไงล่ะครับ เสียหายหมด เพราะฉะนั้น ประยุทธ์คุณอย่าอยู่เลยครับ คุณอย่าอยู่เลยครับ นี่แท็กซี่นี่เขาจะเริ่มประท้วงแล้ว เขาบอกไม่ไหวแล้ว ถ้าเอารถเก๋งป้ายดำไม่เกิน7ที่นั่ง สามารถรับผู้โดยสารผ่านแอปพลิเคชันได้ แท็กซี่ก็ตายสิครับอย่างนี้ จะไปเหลืออะไร นายกสมาคมแท็กซี่แวะมาที่นี่2 รอบ มาพูดถึงปัญหาของพวกเขา แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นครับ ทุกวันนี้เขาทำมาหากินเขาสุดแสนจะลำบากเข้าใจได้ว่า คุณกำลัง ช่วยเหลือ ผู้ที่มีรถเก๋ง ให้ประกอบอาชีพครับรับผู้โดยสารได้ แต่นั่นมันกำลังไปแย่งอาชีพของแท็กซี่คุณเข้าใจไหมศักดิ์สยาม นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณจะไปซ้ำเติม แท็กซี่เขาขนาดไหน เขาลำบากเพียงพอแล้วคุณจะมาซ้ำเติมเขาอีก ทุกวันนี้เนี่ยแท็กซี่ที่ในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพเนี่ย200,000 กว่าคันเนี่ยเขาก็แย่งหากินกันอยู่แล้ว คุณอย่าทำตัวเลวมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น ประยุทธ์จันทร์โอชา คุณสมควรที่จะลาออกตั้งแต่วินาทีนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้วันนี้ อย่าอยู่ สร้างความวิบัติโวดวายเสียหายให้กับประเทศชาติอีกต่อไปถ้าคุณ รักชาติรักแผ่นดินจริง คุณต้องลาออกอย่าดื้อเลย7 ปีมานี้เนี่ยคุณน่าจะเพียงพอแล้วคุณจะเก็บผลประโยชน์น่าจะเพียงพอแล้วผลงานไม่ต้องพูดถึง คนไทย ถือว่าเป็นความซวย เป็นความซวยของคนไทยกันแล้วกันที่ได้คนอย่างคุณ มาเป็นนายกรัฐมนตรี ซวยไม่ใช่ซวยธรรมดาโคตรจะซวยเลย ไอ้พวกเชียร์ล่ะพวกเชียร์ ไอ้พวกเชียร์ ไอ้พวกเชียร์พลเอกประยุทธ์ เจ้าจงไปตายซะ แต่ยังคิดไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์ดีหรือไม่ดีคุณจงไปตายซะไอ้กองเชียร์ ฝากดร.เสกสถุลด้วยนะ อย่าเสือกเสนอหน้าออกมาพูดว่าประยุทธ์ดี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  ประยุทธ์เก่งเก่งเก่งสร้างผลงานมากมายเจอหน้ากูจะตบไปหัวทิ่มเลยเสกสถุลเนี่ย สอนไม่จำไอ้เด็กคนนี้ ทะลึ่ง ไอ้ศีลาด้วยอีกคนหนึ่งอย่าเสือกทะลึ่งพอแล้วสำหรับการเลีย หมดเวลาที่จะเลียแล้ว เพราะอีกไม่นานประยุทธ์จะ ต้องหมดหน้าที่ เพราะคนไทยทั้งประเทศไม่ยอม พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ช่วยกันขึ้นแฮชแท็ก ขึ้นแฮชแท็กประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป และประยุทธ์ออกไป ถ้าออกไม่ได้ ไปไหนก็ไปตายซะก็ได้ ขอบคุณมากครับ